เดินทางไปภาคใต้นะครับไปที่อำเภอนายงจังหวัดตรังครับ ไปดูงานแต่งงานนะครับแม่หลายคนบอกแม่ทำไมแต่งงานถึงได้มืดมิดขนาดนี้ครับมีแต่แสงเทียนบ่าวสาวต้องการความโรแมนติกหรืออย่างไร คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ แต่ที่เป็นอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าแต่งงานกันเมื่อสองวันที่ผ่านมาไฟฟ้าดับทุกจังหวัดภาคใต้ครับ งานแต่งงานก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ดูนะครับ บ่าวสาวครับคุณฤทัยรัตน์มากอ้นและก็คุณวุฒิชัยสายจิตรื่นต้องออกมาต้อนรับแขกแบบนี้ครับในความมืดสลัวสลัว ไฟดับคราวนี้ครับมีทั้งเดือดร้อนมากเดือดร้อนน้อยแต่งานนี้ถือว่าน้อยนะครับเพราะว่าบรรยากาศกลายเป็นโรแมนติกอย่างที่บอกครับ ขาดอย่างเดียวก็คือวงดนตรีชามาครับที่ว่ามาจ้างมาครับให้มาแสดงเพราะว่าเป็นขวัญใจของชาวใต้เขา เล่นไม่ได้เพราะไฟฟ้าไม่มีครับ ก็ขอโทษขอโพยกันไป ไฟดับคราวนี้ไม่ถือว่าเป็นลางร้ายนะครับกลายเป็นลางดีครับบรรยากาศโรแมนติกแปลว่าจะรักกันยืนยาวตลอดไป นอกลู่ต่อมาครับเดินทางไปที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ ไปชมการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์นะครับระหว่างส่วนราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นครับ ขบวนพาเหรดนั้นเดินจากอำเภอไปสนามกีฬาความยาวสองกิโลเมตร ตามกำหนดการนั้นจะต้องมีดรัมเมเยอร์สาวสวยสามคนของอำเภอเลยนะครับเดินนำหน้าขบวนพาเหรด แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินครับดรัมเมเยอร์ทั้งสามท่านแต่งตัวช้ามากครับกลัวไม่สวย คนที่เดินในขบวนนั้นบอกว่าไม่รอแล้วดรัมเมเยอร์ครับเดินไปก่อนเถอะเพราะว่าร้อนเหลือเกินครับก็ตัดสินใจเดินโดยไม่มีดรัมเมเยอร์นำหน้า ใกล้จะถึงสนามกีฬาแล้วครับดรัมเมเยอร์แต่งตัวเสร็จครับเนี่ยครับ สวมส้นสูงสวมบูทวิ่งมาแบบนี้ครับ โอ้โหเกือบไม่ทันครับ มาทันอีกทีหนึ่งก็เกือบจะผ่านหน้าประธานในประรำพิธีแล้วครับ
ซึ่งเป็นเพชรจตุรพักษ์สาธารณสุขอำเภอจตุรัสศรีประจำ
นอกลู่ส่งท้ายครับไปที่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาอีกแล้วครับ คุณสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญาครับร่วมกับพลตรีศักดาเปรุนาวินผู้บัญชาการกองพลที่สามครับ ไปร่วมกันทำพิธีฟื้นฟูอาหารช้างป่าที่ภูหลวงครับ ช้างป่านั้นอดอยากก็มากินพืชไร่ของชาวบ้านครับต้องฟื้นฟูดินฟื้นฟูที่ปลูกอาหารให้สัตว์ป่าครับเนี่ยครับมาช่วยกันเพิ่มแร่ธาตุเพิ่มอาหารให้ดินเรียกว่าฟื้นฟูดินครับ อาหารสัตว์ป่าอาหารช้างจะได้เจริญงอกงามช้างจะได้มีอาหารกิน และหลังจากฟื้นฟูดินเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาถ่ายรูปกับช้างครับ นี่ไม่ใช่อนุสาวรีย์ช้างนะครับ แท้จริงแล้วเป็นบ้านครับ เนี่ยครับช้างทั้งเชือกทั้งตัวเนี่ยครับเป็นบ้าน ท่านผู้ว่าก็เดินเข้าไปข้างใน เนี่ยครับเป็นบ้านที่พักอาศัยเลยแหละครับ ห้องน้ำห้องท่ามีเสร็จสรรพครับ และป้ายสัญลักษณ์ห้องน้ำหญิงชายนั้นใช้ช้างเป็นสัญลักษณ์ครับ นักข่าวก็ถามท่านผู้ว่าว่าดูยังไงห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย ดูตรงไหน ฟังท่านผู้ว่าตอบครับ
เอาดูที่หางนะครับ
อ่า หางนี่ตัว ตัวเมียถ้าหางนี่ตัวผู้
ต้องขออภัยที่เสียงท่านผู้ว่านั้นฟังแล้วไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ อยากทราบว่าท่านผู้ว่าพูดเต็มๆว่าอย่างไรต้องโทรศัพท์มาถามฝ่ายเทคนิคครับ และตอนท้ายครับท่านผู้ว่าก็ถ่ายภาพกับศรีภรรยาเป็นที่ระลึก ฟังท่านผู้ว่าพูดครับตอนถ่ายภาพกับศรีภรรยา
ไม่ถ่ายรูปกับช้างแล้วกอดช้างถ่ายรูปกับช้างแล้วกอดช้างถ่ายรูปกับช้างแล้วกอดช้าง
กอดช้าง
โอ้โห ท่านผู้ว่าเล่นแรงครับ บอกว่าถ่ายรูปกับช้างและยังได้กอดช้างด้วย กลับถึงจวนผู้ว่านี่จะมีชีวิตรอดหรือเปล่าก็ไม่ทราบอีกเหมือนกัน พบกันใหม่ครับวันจันทร์ข่าวนอกลู่